Let's go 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 ปั้นพอร์ตให้เติบโตต้องทำอะไรยังไงบ้าง ลองมาดูคลิปคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจและติดตามกันนะ ด้วยการกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมอยากบอกพวกเราอย่างนี้ครับว่าหลายคนนะครับทักเข้ามา inbox หลังไมค์ที่ช่องทาง ไลน์ แอดของผมนะว่าเฮ้ยโค้ชบอลถ้าวันนี้อยากจะปั้นพอร์ตให้มันเติบโตเนี่ยมันมีวิธีอะไรยังไงบ้าง วันนี้ครับผมเลยเอาหัวข้อตรงนี้ครับจะมาแชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการในการปั้นพอร์ตเนี่ยมันง่ายกว่าที่เราคิดนะแต่คุณต้องเข้าใจบางสิ่งบางอย่างหรือว่า factor บางสิ่งบางอย่างที่สำคัญก่อนนะถ้าพูดถึงวิธีการปั้นพอร์ตนะนั่นคือการที่ทำให้เงินของคุณเนี่ยเติบโตหรืองอกเงยขึ้น ดังนั้นครับคุณจำเป็นต้องรู้ก่อนครับว่าการที่จะทำให้เงินของคุณเติบโตหรืองอกเงยขึ้นเนี่ยมันจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง ซึ่งถ้าวันนี้ผมสรุปให้ฟังแบบสั้นๆเลยนะครับ factor แรกที่มีผลต่อเงินทุนของคุณครับนั่นคือจำนวนเงินทุนของคุณนั่นเองนะครับอย่างที่สองครับที่จะมีผลต่อจำนวนเงินของคุณครับนั่นคือเรื่องของความสามารถในตัวของคุณครับและอย่างสุดท้ายคืออย่างที่สามครับเป็นเรื่องของระยะเวลาครับวันนี้ครับทั้งสามสิ่งมีความสำคัญทั้งหมดแต่มันไม่ใช่ทุกคนครับที่จะเหมาะกับทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้คุณอาจจะเหมาะกับบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะถนัดกับท่าบางสิ่งบางอย่าง แต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกคุณครับคือจงใช้ท่าที่คุณถนัดครับและทำมันอย่างต่อเนื่อง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการครับจะได้มาอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างต่อจากนี้กันครับ ก็แน่นอนครับ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่คิดว่าเฮ้ยคุณอยากจะทำเงินให้เติบโต factor ที่หนึ่งผมพูดไปแล้ว มันเป็น factor ของเรื่องของเงินทุน มันเป็น factor เรื่องของเงินทุนของคุณนั่นเอง ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคุณมีเงินทุนที่มากพอปฏิเสธไม่ได้ครับ มันจะส่งผลให้คุณครับสามารถทำเงินให้งอกเงยได้ไวขึ้นอย่างแน่นอน สมมุตินะครับในที่นี้นะผมขออนุญาตให้คุณตั้งเป้าเป็นตัวเลขกันแล้วกันนะว่าเท่านี้เนี่ยคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะมีรายได้เข้ามาทุกเดือนนะครับเดือนละ ห้าหมื่น บาทนะครับคุณอาจจะมองเป็น passive income ก็เป็นไปได้นะครับหรือว่ารายได้จากทรัพย์สินของคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน สมมุติตัวเลขนี้คือ ห้าหมื่น ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับคุณอาจจะต้องคำนวณนิดนึงครับว่าเอ้ยปกติเนี่ย ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ถ้าเกิดเราคำนวณเป็นต่อปีเนี่ยตัวเลขจะออกมาที่ หกแสน บาทต่อปีนะครับอันนี้คือต่อเดือนนะครับและตรงนี้คือต่อปีนะครับนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณอยากจะมีรายได้นะทำเงินให้งอกเงยเดือนละ ห้าหมื่น บาท หรือปีนึงเนี่ย หกแสน บาท ผมอยากให้คุณมองที่ตัวเลข หกแสน บาทตรงนี้นะครับเวลาที่เรามองกันเนี่ยเรามองกันตัวเลขเป็นรายปีนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าวันนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องลองคำนวณดูนิดนึงครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอยากจะทำเงินให้มันได้ที่ หกแสน บาทต่อปีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณจะต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ในที่นี้ผมสมมุติว่าคุณสามารถสร้างผลตอบแทนต่อปีที่ปีละ สิบ สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าตัวเลข profit นะ profit ในที่นี้ถือซะว่าเป็นตัวเลขเงินที่เป็นผลตอบแทนที่ไม่ได้คำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ในที่นี้นะครับตะกี้เรากำหนดขึ้นมาว่าเป็น หกแสน บาทต่อปีนะครับ คือตัวเลข หกแสน บาทต่อปี หมายความว่ายังไง หมายความว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าคุณจะต้องเอาเงินที่คุณต้องการตรงนี้ครับ เอามาคำนวณเทียบกับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ใส่สูตรครับ ง่ายมากครับ คุณก็แค่คิดเหมือน อาร์ โอ ไอ ปกตินะครับ ก็คือ Return on Investment นะครับ Return on Investment เนี่ยก็คือเป็นสูตรในการคำนวณที่บอกว่า เฮ้ย คุณใช้เงินต้นเท่าไหร่นะครับ แล้วทำผลตอบแทน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้เงิน หกแสน บาทนะครับ เพื่อให้ได้เงิน หกแสน บาท โดยปกติเนี่ยคุณจะเอาเงินต้นของคุณตรงนี้ก็คือ invest นะครับ คูณด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะต้องได้ หกแสน บาทนะครับ แต่ในที่นี้ครับ พอเรากลับกันครับ สมมุติผมให้ตรงนี้เป็น x แล้วกันนะครับ ให้เป็นตัวแปรเป็นตัว x นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ปกติคุณเอา x คูณ สิบสอง จะได้ หกแสน แต่ในที่นี้เราต้องการหา x นะครับ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเอา หกแสน ครับ เป็นตัวตั้ง แล้วหารด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ หารด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณก็ใส่สูตรเข้าไปได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมเอาตัวเลข หกแสน ตั้งนะครับ แล้วก็หารนะครับ ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับนี่คือเงินต้นที่คุณจะต้องมีครับ อยู่ที่ ห้า ล้านบาทนะครับ โอ้โห แปลว่าเงินต้นที่คุณจะต้องมี ถ้าวันนี้คุณอยากได้เงินต่อปีนะครับ เข้ามานะครับ ให้มันงอกเงยนะ ปีละ หกแสน บาทนะครับ สมมุติเราอย่างที่บอกนะว่าเราสมมุติที่ผลตอบแทนปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือตัวเลขที่คุณสามารถทำได้ นั่นก็จะกลายเป็นว่าพอปลายปีของคุณนะครับ คุณจะมีเงินทั้งหมดครับ ห้าล้านหกแสน บาท ก็คือรวมตัวเลขสองตัวนี้เข้าไปนะครับ โดยใช้เงินต้น ห้า ล้านปีหนึ่งคุณทำผลตอบแทนที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้กำไรกลับมาที่ หกแสน บาท แล้วก็ปลายปีเนี่ยเงินของคุณก็จะงอกเงยเกิดขึ้นได้นะครับ ที่ ห้าล้านหกแสน บาท นี่คือ factor ที่หนึ่งครับ ที่จะทำให้เงินของคุณงอกเงยขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู factor ที่สองกันนะครับ ว่าเฮ้ย factor ที่สองเนี่ยมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้น สมมุตินะครับ คุณจะใช้ factor ของเรื่องของเวลานะครับ เรื่องของเวลามาดูกันนะครับ ว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยถ้าสมมุติคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีเงิน ไม่มีเงินทุนนะครับเราใช้คำว่าคุณไม่มีเงินทุนเลยนะครับ แต่ว่าคุณสามารถเก็บออมได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทในแต่ละเดือนเนี่ยเอาไปเก็บออมแล้วก็เอาไปลงทุนอย่างต่อเนื่อง แสดงว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร ปีหนึ่งนะครับ นี่คือเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเนาะ ปีหนึ่งเนี่ยคุณก็เอาคูณ สิบสอง เข้าไป เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท คูณ สิบสอง เข้าไปจะกลายเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี สมมุตินะครับ สมมุติว่าคุณมีเงินต้นเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท คือเก็บได้แค่เนี้ย เก็บได้ก้อนเดียวนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หลังจากนั้นเนี่ยคุณไม่มีเงินที่จะเก็บต่อ แล้วในที่นี้นะครับ เราบอกว่าเรากำลังจะใช้เรื่อง factor ของเวลา ผมสมมุติเหมือนเดิมนะว่าคุณสามารถสร้างผลตอบแทนได้นะครับ ที่ปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณจะรู้ทันทีครับว่าปีที่หนึ่งของคุณครับคุณจะได้กำไรครับ ก็เอาตัวเลขเงินต้นของคุณก็คือ แสนสอง นะครับ คูณด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ก็คูณเข้าไปครับ นี่คือตัวเลขกำไรครับ หนึ่งหมื่น สี่พันสี่ร้อย นะครับจะออกตัวเลขนี้มาพอปลายปีเนี่ยคุณก็เอาตัวเลข หนึ่งแสนสองหมื่น บวกด้วยกำไรที่เกิดขึ้นก็กลายเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับนี่คือปีที่หนึ่งปีที่สองเนี่ยสมมุติว่าเงินต้นของคุณนะครับไม่ไม่ไม่ได้ใส่เพิ่มเข้าไปคุณไม่สามารถเก็บออมได้แล้วคุณใช้เงินต้นจากตั้งต้นคือแสนสองแต่คุณไม่ได้ถอนเงินออกมานะครับคุณใช้ตัวเลขเดิมเลยนะครับเราจะมาดูกันครับว่าเฮ้ยเมื่อกี้โจทย์ของเราคือเราต้องการเงินเดือนละ ห้าหมื่น บาทต่อปีเนี่ยคือ หกแสน บาทแสดงว่าคุณจะต้องโฟกัสตัวเลข profit ตรงนี้ครับว่าเมื่อไหร่มันถึงจะได้ตัวเลข หกแสน บาทเราลองมาคำนวณกันดูนะครับ นี่ครับผลตอบแทนเรายัง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับอ่ะผมคำนวณออกมานะครับคุณก็จะได้ตัวเลขลักษณะนี้จะเห็นว่าปีที่สองนะครับตัวเลขกำไรจะเกิดขึ้นสูงกว่าเดิมนะครับก็คือจากเงินต้นของเดิมนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับก็ยกมาเป็นตัวเลขที่คุณเอาไปลงทุนต่อคุณยังสร้างผลตอบแทนที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมกำไรที่เกิดขึ้นก็คือเอามาคูณกันนะครับเอา หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย คูณด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะได้เป็น หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด amount ตรงนี้นะครับก็คือตัวเลขของเงินต้นรวมกับกำไรนะครับเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูจำนวนปีตรงฝั่งซ้ายกันนะครับว่ากี่ปีกันแน่ครับคุณถึงจะสามารถได้ตัวเลขที่ หกแสน บาทในช่อง profit ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราลองมาโฟกัสกันดูนะครับลองมาโฟกัสตรงนี้กันดูนะครับและนี่ครับผมลากตัวเลขออกมาก็จะเห็นแล้วครับตัวเลขที่แตะ หกแสน คือตัวเลขตรงนี้นะครับตรงช่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจำนวนปีที่เกิดขึ้นคือเท่าไหร่คุณจะเห็นชัดเจนนะครับว่าตรงนี้นะครับคือตัวเลข หกแสน แตะถึงเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่ผมจะทำคือก็ลากยาวเลยครับจำนวนปีที่คุณจะได้ครับสามสิบสี่ปีเนี่ยคุณถึงจะมีตัวเลข หกแสน บาทในขณะที่ผลตอบแทน สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณยังต้องใช้เงินต้นอยู่ประมาณ ห้า ล้านเช่นเคยนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับอันนี้คือเรื่องของ factor เวลาว่าคุณไม่มีเงินทุนเนาะแต่คุณตั้งต้นจากการที่คุณเก็บได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท สิบสอง เดือนคือ แสนสอง แล้วคุณก็แบบไม่สามารถเก็บได้มากกว่านี้แล้วทำได้แค่นี้จริงๆนะครับแล้วคุณก็ใช้เงินต้นที่ แสนสอง ครับใช้ระยะเวลาทั้งหมดครับสามสิบสี่ ปีครับแล้วทำทุกปีครับให้ได้ผลตอบแทนที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับจะกลายเป็นว่าคุณจะเริ่มได้เงินมา หกแสน บาทนะครับและจะเห็นว่าปลายปีของคุณนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าล้านหกแสน บาทก็จะใกล้เคียงกับตัวเลขเมื่อสักครู่ด้วยก็จะเห็นว่าเงินลงทุนจะใกล้เคียงกับตัวเลขเมื่อสักครู่นะว่าปีที่สามสิบสี่แต่อันนี้แตกต่างกันว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากจะทำเงินให้มันมีเงินเป็นปันผลหรือว่าเงินจาก passive income ให้มันเกิดขึ้น หกแสน บาทเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องทำตัวเลขนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันหรือคุณต้องการให้มันมีรายได้เกิดขึ้นหรือเงินของคุณงอกเงยขึ้นมานะครับปีละ หกแสน บาทเนี่ยคุณจะต้องใช้เงินต้นประมาณ ห้า ล้านเช่นเดิมนะครับแต่ระยะเวลาอย่างที่บอกครับพอเราไม่มีเงินทุนเนี่ยคุณต้องใช้เวลานานมากขึ้นนะครับ factor ที่สามของเรานะครับจะเป็น factor เรื่องของ ผลตอบแทน ต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าการที่คุณจะได้ผลตอบแทนสูงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือความสามารถคุณต้องสูงด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่ความสามารถคุณสูง คุณมีความรู้มากพอครับ คุณจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้มากขึ้นกว่าปกติ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราบอกว่าตัวอย่างของเราคือคุณทำได้ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ตอนนี้ครับผมให้คุณครับสามารถสร้างผลตอบแทนได้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับคุณทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเรายังใช้เงินต้นที่คุณออมได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท สิบสอง เดือนก็คือ แสนสอง มาดูกันครับว่าตัวเลขจะขยับไปที่ หกแสน ภายในกี่ปี นี่ครับ เห็นชัดเจนนะครับว่าตำแหน่งตรงนี้ครับ แตะ หกแสน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อตะกี้เนี่ยคุณใช้เวลาถึง สามสิบ กว่าปีนะ อ่า คุณจะเห็นว่าของเดิมคุณใช้เวลาถึง สามสิบสี่ ปีนะครับ คุณถึงจะสามารถได้ตัวเลข หกแสน บาท แต่รอบนี้คุณมีความสามารถมากขึ้นครับ คุณสร้างผลตอบแทนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเกิดขึ้นได้ แล้วคุณก็ทำรายได้เกิดขึ้นให้เงินมันงอกเงยนะ ปีละ หกแสน บาท โดยประมาณเกิดขึ้นนะ คุณจะพบเจอว่าคุณใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า ปี เท่านั้นเองนะ ทั้งที่เงินต้นเรายังตั้งต้นจาก แสนสองหมื่น เท่าเดิมนะ แต่ผลตอบแทนพอมันมากขึ้นเนี่ย มันเลยล่นระยะเวลาเหลือเพียงแค่ สิบห้า ปี ไม่พอครับ จากเดิมเนี่ย ถ้าคุณจำได้นะครับ เราใช้เงินต้นถึงประมาณ ห้า ล้านเลยนะ ถ้าคุณยังจำได้เนาะ ของเดิมคือ ห้า ล้านนะครับ คุณถึงจะได้ หกแสน แต่รอบนี้เนี่ย คุณแค่มีอยู่ประมาณ สองล้านเจ็ดเนี่ย ตัวเลขมันก็เกิน หกแสน ไปพอสมควรเลยนะครับ แล้วดูเหมือนว่าปลายปีจะ สามล้านสี่ แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมาย คุณก็สามารถสร้างสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ลองเอาไปคิดพิจารณากันดู แต่ผมอยากบอกคุณครับว่ามันมี factor ที่ยิ่งกว่านี้อีกเช่นเดียวกันนะครับ factor ที่ยิ่งกว่านี้คืออะไร คือคุณเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นเงินทุน ซึ่งคุณอาจจะไม่มีเงินก้อน โอเคไหม แต่คุณสามารถที่จะออมเงินเข้าไปได้ทุกเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ factor ที่สองคือคุณใช้เรื่องของระยะเวลาครับ มาดูกันต่อไปว่าเฮ้ยมันจะสามารถช่วยร่นระยะเวลาให้มันสั้นขึ้นได้หรือเปล่ากับ factor ที่สามของเราครับ นั่นคือเรื่องของความสามารถของคุณนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าผลที่มันเกิดขึ้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ผมใช้ตัวอย่างแบบเดิมเลยนะครับ แบบเดิมเป๊ะเลย สมมุติว่าคุณออมเงินได้ แสนสองหมื่น ต่อปีนะครับ แล้วอย่างเหมือนเดิมนะครับ คุณไม่ได้ถอนเงินตอนที่ได้กำไรทุกอย่างออกมาเนาะ คุณยังสร้างผลตอบแทนจากความสามารถของคุณได้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ตอนสิ้นปีคุณจะได้กำไรมา สามหมื่น บาท ก็คือเอา แสนสอง คูณด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ตัวเลขนี้ ปลายปีเนี่ยจากเงิน แสนสอง จะกลายเป็น แสนห้าหมื่น สมมุติ แสนห้า เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้ถอนออกมา แต่รอบนี้เนี่ยคุณสามารถเก็บเงินเพิ่มได้อีก แสนสอง ต่อปีนะครับ ก็คือเก็บเพิ่มเข้าไปนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราลองมาดูกันครับว่าตัวเลข profit ตรงนี้เนี่ยเมื่อไหร่มันถึงจะได้ หกแสน นะครับ เราลองมาดูกันนะครับ ของเดิมเนี่ยคุณจะเห็นว่าเราต้องใช้ สิบห้า ปี แต่รอบนี้ครับเพียงแค่ เก้า ปีเท่านั้นนะครับ คุณจะเห็นชัดเจนนะครับ จากเดิม สิบห้า ปีตรงนี้นะครับ เราเหลือระยะเวลาเพียงแค่ เก้า ปีเท่านั้น ซึ่งโอเค บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ของเดิมเนี่ยใช้เงินต้นแค่ สองล้านเจ็ด แต่คุณอย่าลืมตัวเลขที่มันออกมาเนี่ย profit ที่เกิดขึ้นตรงนี้คือ หกแสนแปด นะของเดิมนะ แต่รอบนี้คือ เจ็ดแสนเจ็ด แปลว่าได้มากกว่าเดิม แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลามันสั้นลง ได้ด้วยนะถ้าคุณใช้ทั้งเงินทุนคุณใช้ factor ของเรื่องเวลาแล้วคุณก็พัฒนาความสามารถของคุณครับให้สามารถทำกำไรให้มันงอกเงยอย่างต่อเนื่องได้ด้วยเช่นเดียวกันคุณจะสามารถใช้ระยะเวลาเพียงแค่เก้าปีเท่านั้นครับถึงจะทำให้มีเงินหรือรายได้เข้ามาทุกเดือนเดือนละ ห้าหมื่น บาทเกิดขึ้นได้นะครับผมและสรุปคลิปคลิปนี้ครับจะเป็นอย่างที่ผมบอกนะว่าจริงๆแล้วการที่จะทำให้พอร์ตของคุณเติบโตหรืองอกเงยหรือการจะทำให้เงินของคุณเนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้นหรือว่าได้เงินเข้ามาทุกเดือนเดือนละ ห้าหมื่น บาทมันมีหลากหลายวิธีมากๆนะครับก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะเลือกใช้ factor แบบไหนท่าแบบไหนคือท่าที่คุณถนัดนะครับแต่ผมเชื่อครับว่าหลายๆคนในที่นี้ที่คุณดูคลิปนี้คุณอาจจะไม่ได้มีเงินเป็นถุงเป็นถังเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำคุณครับลองเริ่มจากการออมเงินนะครับทีละน้อยๆค่อยๆใส่เข้าไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนสุดท้ายครับเงินน้อยจะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันและที่สำคัญครับมันจะสามารถทำเงินและทำให้คุณเนี่ยมีกินมีใช้ตลอดชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดคุณได้ดูคลิปคลิปนี้แล้วและชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยเช่นเดียวกันและถ้าใครนะครับที่อยากจะเรียนรู้ในด้านของการเงินการลงทุนนะครับคุณสามารถพิมพ์เข้ามาว่า เอ็ม เอฟ เอฟ แปด นะครับและทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมและรับรองครับผมจะมีดีลสุดพิเศษที่มอบให้กับคุณอย่างแน่นอนนะครับ และอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักครับสุดท้ายและท้ายที่สุดครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรวันนี้อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาติดตามกันเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็แชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักนะครับไว้เจอกันคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม